Hello welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ดูบรรยากาศด้านหลังของออยนะคะ ให้ทายว่าอยู่ที่ไหนนะคะออยอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะทุกคน มีแต่ร้านอาหารของกินบาร์โอ้โหเยอะมาก ตอนนี้แบบหิวน้ำมาก แต่ตอนนี้เห็นป้ายสิงหาวิ่งอยู่ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นด้านนู้น เห็นว่าเห็นว่าอยู่มุมตึกคอแห้งอยากกินอ่ะเอ้ยไหนดูดิ โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหวัยรุ่นมากวัยรุ่นวัยรุ่นวัย mud crab อะไรนะ มันคือ mud crab อะไร
Singapore chilli crab
ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่เราหยิบไข่ ไข่หมดแล้ว ไข่อยู่นี่ เป็นทริปของ Family นะคะ มาเที่ยวสิงคโปร์กันค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่มากเลยค่ะ มาทั้งหมด สาม บ้านเลย ก็มีทั้งผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เด็กๆด้วยนะคะ Say hi อเล็ก สวยมากเลยทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ที่ airport นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปสิงคโปร์มีอะไรให้ทำบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถแท็กซี่กันอยู่นะคะ ทุกคนเรามากันทั้งหมด สิบ คนนะคะ ก็แยกเป็น สอง คัน คันสำหรับใครที่มาเดินทางไม่เกิน สี่ คนเนี่ยนั่งแท็กซี่แป๊บเดียวก็รถมารับตลอด แต่ว่าสำหรับเรามา หก คนนะคะ ก็ต้องรอนะคะ มาที่ Concierge Shuttle Limousine นะคะ เสียแพงขึ้นกว่าแค่ สิบ ดอลเท่านั้นเองค่ะทุกคน ลงมาเดินแถวโรงแรมนะคะ มีแต่ร้านอาหารของกินบาร์โอ้โหเยอะมาก แล้วตอนนี้แบบหิวน้ำมาก อยากกิน Happy Hours แต่มันหกโมงแล้วอะตอนออกมาแต่ที่นี่ยังสว่างอยู่เลยนะ ตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์ค่ะทุกคน คนเยอะมาก เป็นเวลาหกโมงเย็นนะคะ ดูคึกคักมากๆ แล้วเท่าที่ดูมันไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวอะตรงนี้เหมือนเป็นคน local อะแต่ตอนนี้เห็นป้ายสิงหาวิ่งอยู่ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นด้านนู้น เห็นป่ะเห็นว่าอยู่มุมตึกคอแห้ง อยากกินอะคอแห้งขนมแบบนี้ตอนเด็กๆใครเคยกินบ้าง
Four forty, thank you.
Thank you. อ่ะ ได้มาแล้วดูดิว่าอร่อยไหมเชลชุนชิม
กินไม่เป็น อันไหน อันไหนคือ red bean
ไม่รู้ ที่มันเหมือนกัน red bean เราสั่งไปสอง ไส้ถั่ว
เอาวินเหรอ
หืม
เอาวินเหรอ
นึกถึงสมัยก่อนเลยเนาะที่เรากินอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในแหล่งของเครื่องดื่ม Happy Hours นะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าเรามาหาของกินแล้วก็หาเบียร์ดื่มนะ เอ้ยไหนดูดิ โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหวัยรุ่นมากวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น เช้าวันที่สองที่ Singapore นะคะ ตอนนี้เรากำลังไปหาอาหารเช้าทานกันนะคะ แถวแถวโรงแรมนะคะ เราอยากรู้ว่าคน local ที่นี่เขาทานอะไร ถ้ากล้องไม่ชัดก็มันเป็นเพราะความเย็นห้องแอร์ในห้องเราอะเริ่มมัวอีกแล้ว แต่จะบอกว่าตอนเช้าที่ Singapore เงียบมาก คนน้อยมากทำไมมันดูไม่ค่อยคึกคักเหมือนบ้านเราหรือที่ออสเตรเลียเลยอะทุกคน อันนี้เหรอร้านนี้ ใช่ โหคนเยอะมากแล้วว่าคนอยู่ที่ไหนคนอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนต่อคิวทานอาหารเช้านะคะ อันนี้คือไข่ลวกนะคะทุกคน
ใช่ครับ
กาแฟ ก็คือกาแฟโบราณบ้านเราอะทุกคน โอเลี้ยงอะโอเลี้ยงโอเลี้ยง
พอต้องบอกว่าถ้าอยากกินไม่มีคิวต้องประมาณแปด
อ่ะให้เอก อะไรนะคะเอก
แปดโมงไม่มีคิวครับ
แปดโมงไม่มีคิวอันนี้ French toast ทุกคน
กับคายานะ
อันนี้ cracker
อันนี้คายาโทส
kaya toast กินไหม
เนยแม่งก้อนแบบก้อนอักๆเลยนะเนย
นี่เนยเหรอคะ
ใช่
อ๋อข้างในเป็นเนย
ข้างในนี่เนยไม่ใช่ชีสนะ
เดี๋ยวกิน French toast กับ
สั่งมาอีกนะครับ
กับ
butter
กับไข่ลวก
เพิ่มเอาอีก
โน่นนี่อ่ะ
ไม่เอาหรอก
อืม
รอไปกินกลางวัน อะไรอ่ะ ไม่รู้
ถูกอ่ะ ถือว่าถูกนะ สั่งหมดเนี่ยยี่สิบยี่สิบยี่สิบเก้าดอลก็คืออาหารเช้าปกติอะทุกคน
อาหารเช้าปกติของคน Singapore มันไม่มีอะไรมันมีแค่ขนมปัง
อืม ของคน Singapore ยับกาแฟเป็นไง
แค่โบราณอะ
ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็มาไหว้พระสักการะบูชาวัดแขกกันก่อนเลยนะคะ เขาจะปิดตอนเที่ยงนะคะ เพราะฉะนั้น เราเลยรีบมาไหว้วัดแขกก่อนค่ะทุกคนสวยมาก เทไหว้องค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คนเข้ามาอย่างหนาแน่นเรื่อยๆเรื่อยเลยนะคะ ทุกคนคิวยาวมาก รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มาวัดแขกไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดเขี้ยวแก้วนะคะ ทุกคนชื่อว่าวัดเขี้ยวแก้วใช่ปะอาร์ต ที่ไชน่าทาวน์นะคะ วัดจีนสวยมากทุกคน ที่ย่านไชน่าทาวน์นะคะ ในตลาดไชน่าทาวน์คอมเพล็กซ์อะไรสักอย่าง Awin, you know where to go? อเล็ก excited ไปไปไปมาทานอาหารนะคะ เที่ยงที่ร้านจัมโบ้ซีฟู้ดค่ะทุกคน อันนี้อร่อยมากทุกคน
แล้วถ้าถ้าเหลือ
อร่อยเนาะ นี่ กินเล่นได้เลยอ่ะเป็น ข้าวเกรียบปูเราสั่งไปหลายอย่างมากนะคะก็มีปูมีปลา มีกุ้งแล้วก็มีพวกหมี่โกเลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูว่ากินได้เปล่าอันนี้เรียกว่าน้ำอะไรอาร์ตอาร์ตบอก
นี่หล่อฮังกล้วยเหรอเฮ้ย
กระบี่บอบ
หล่อฮังกล้วยไง
คืออะไร
หล่อฮังกล้วยมันก็เป็นเม็ดมะกุไอสมุนไพร
ลูกดำ
ไม่ต้องวาง
จีนมาต้ม
อร่อยปะอาร์ต
อร่อย
Mud crab อะไรนะมันคือ mud crab อะไร
Singapore chili อันนี้ Singapore chili crab
ต้องกินพร้อมกับบันอันนี้
ต้องกินพร้อมกับ bun โอเคไปลุย
ๆจานนี้ตัวละโลหนึ่ง
ตัวละโล
โลหนึ่ง
โลหนึ่ง ซอสเป็นไงคะฟ้า
อื้อยังไม่ได้กินเลยอื้ออะไรกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
อร่อยอร่อยปะ
อร่อยอร่อย
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
มันใหญ่มากเลยอะ
ตักมาแล้วนะคะครับเดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยไหมนะ เริ่มจากซอสก่อนเลยนะ
เย็นดิจังเลยบอกไม่กินปู อ่าให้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 พี่เปิ้ลกับ
ซอสอร่อยอันนี้คือไข่ของปูในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่เราหยิบไข่ไข่หมดแล้วไข่อยู่นี่
หน่อย
<laughs> อืม
แถวเลยเดี๋ยวร้องให้ดู
อร่อยมาก ไข่ดีมาก
เต้าหู้อบหม้อดิน
เต้าหู้อบหม้อดินโอเค
อันนี้เรียกกุ้งอะไรนะเอ๊
ไอเต้าหู้ปลา
กุ้งกุ้งผัดซีเรียลอ่ะ
แกะปูให้ทุกคนดูทุกคนเขาไอ้นี่มาแล้วเคาะมาแล้ว โอ้ยเต็มเต็มเลยทุกคนนี่แต่ว่าเราไม่กินเราจะให้แม่กินอะแม่กินเลยอืม ให้แม่ไปแล้วของเรากินแค่นี้ <laughs> อืม อร่อยค่ะเนื้อแน่น ดีอ่ะ หวานด้วยเนาะ อ่า อร่อยใช่ไหมส่วนอันนี้เป็น เต้าหู้ทรงเครื่องมากับซีฟู้ดนะคะ
ไหนเมื่อ
นั่นแหละ
แล้ว
กี้ตอน
ปลาหมึก
อันนี้เป็นกุ้ง
กินเยลลี่ไหนใคร
ซีเรียลอืมเต้าหู้รสชาติดีเหมือนร้านจีนปกติ
มี
นี่ตอนแรกคิดว่าไข่เค็มจะดีกว่าเขายังบอกว่าอันนี้อร่อยกว่าไข่เค็มนะ
อร่อยไหม
ก็ ไม่ค่อยชอบหรอก
ไม่อร่อยเนาะ
มันเหมือน มันเหมือนคาวกับหวานผสมกันอะ
อืม ทานจัมโบ้เสร็จนะคะถือว่าโอเคนะคะโดยรวมแล้วก็อยู่ริมน้ำนะคะคลองเขาไม่ใสเลยอ่ะทุกคน แต่ก็ไม่แออัดถือว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเดินเล่นแถวๆนี้ ไปเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนี้ ไปคาคี ไปแม่ลุยอารมณ์แบบนั่งริมน้ำอ่ะทุกคนแล้วก็แบบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันร้อนอ่ะไม่ไหวอ่ะขอผ่านก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาวิน แมคโดนัลล์
McDonald's. I mean, no, what, what, what,
เราอยู่ Garden by the Bay ค่ะ
what at Garden by the Bay lah.
อ่าฮะลาโออาวินเดี๋ยวนี้เขาพูดลาละ ตามเป็นอยากเป็น Singaporean นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยไหม Garden by the Bay คนเยอะมากทุกคน งงว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีแค่ดอกไม้ garden จัดเป็นสวนตามแบบทวีปต่างๆของในโลกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วแต่ว่ามันก็ส่งกลิ่นหอมของดอกไม้อยู่นะ มันก็นะ มีคาเฟ่เล็กๆ อยู่ในนี้เล็กมาก มีแค่ไม่กี่โต๊ะเองอะทุกคน
เอาน้ำได้เปล่า
น้ำอยู่ใต้เนี่ยไป
แม่งติดกับ
ถ่าย the gang the gang
ติดกับเบเลยเหรอ
เอาน้ำอ่ะ
แก๊งเราแก๊งเรา
เอาน้ำ
นี้เรากำลังมาดูโชว์ไฟนะคะ เขาจะเริ่มทุ่มสี่สิบห้านะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีเท่านั้นเองมาทันเวลาพอดีเลย
You do อะไรอ่ะ
อะไรนะอาวิน
You do อะไรอ่ะ
ยูว่าหมามีดูอะไรอยู่ <laughs> ตอนนี้เราดูไฟเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปหาอะไรทานแต่อยากจะบอกว่าดูไฟเสร็จต้องเตรียมใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูก็คือรถบัสรถโค้ชคือเป็นทัวร์เยอะมากทุกคน ตอนนี้เราก็เลยต้องเดินออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อขึ้นรถนะคะ ยังไม่หยุดเข้าไปรับคนเลยอ่ะดูดิ เยอะจริง